ดาพลอยพิชดา กินโหหวัง
มีน้ำแดงแล้วจะกินน้ำส้วง มีน้ำส้วงแล้วจะกินน้ำแดง แล้วกูไม่แรงแต่กูทำมึงม่วงอีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำมือล่วงเอามือไปควง
ก็ต้องขอขอบคุณช่างแม็กที่สนับสนุนท่อดีมเชงของเราเพื่อใช้ในการแข่งขันรุ่น ห้าสิบสามมิลยูทูบเบอร์ก็ใครสนใจท่องานดีงานสวยแบบนี้ทักเฟซแกไปเลยครับช่างแม็กก็ใครสนใจอย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไปบอกมาจากผมลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ฮานเนี้ยบฮานสวยขนาดนี้ราคาแค่ สองพัน กว่าไม่ลองถือว่าพลาดไปดูคลิปกันเลยกันเพื่อนไป ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอนี้กันเพื่อนวันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะผมใครอยากมีเงินแต่งรถแบบผมกันเพื่อน add ไลน์ไปตามผมได้เลยนะผม แอท บี เอ็น เก้าเก้า กันเพื่อนเป็นเกมดันเหรียญดราก้อนโดเซอร์นะผมแค่เพื่อนๆกดดันเหรียญให้เหรียญโบนัสตกลงมาแค่นี้ก็สามารถรับ point ไปใช้แบบง่ายๆเลยกันเพื่อนถ้าเพื่อนๆ add ไลน์เข้าไปเล่นเกมนี้แล้วแนะนำเพื่อนมาเล่นอีกกันเพื่อนรับไปเลยโบนัสคนละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเพื่อนแต่ถ้าหากเพื่อนๆ add ไลน์เข้าไปแล้วบอกมาจากช่องเซมเมสซี่ซิ่งนะผมรับไปเลยโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันเพื่อนก็ add ไลน์ไปได้เลยนะผมเขามีแอดมินคอยตอบตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทักตอนไหนตอบตอนนั้นเรียกได้ว่าสะดวกรวดเร็วมากกันเพื่อนของไลน์ แอท บี เอ็น เก้าเก้า ครับผมอย่าลืมใส่นำหน้าด้วยเดี๋ยวจะหาไม่เจอกันเพื่อน แอท บี เอ็น เก้าเก้า นะผมไป โอเคนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้อีกเช่นเคยกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซฟเอสซีนะผมก็วันนี้กันเพื่อนไม่ได้อยากจะ เอ็ก อาร์ Smart Dog อะไรหรอกนะผมเออหนึ่งตากล้องแฟนไปดูหน่อย นี่ดังเบอร์เริ่มเบอร์เทิมอีกแล้วกันเพื่อนเออหลังจากคลิปที่แล้วที่เราได้เราได้ทำการเปลี่ยนชุดสีเจ้ามิโอนะผมของน้องเขาที่เราเอาไปที่พี่ผมเอาไปหายท้องมากันเพื่อนเอออันนั้นก็ลังใหญ่เหมือนกันนะผมได้ทำการเปลี่ยนชุดสีใหม่ทั้งหมดกันเพื่อนให้ให้น้องมันนะผมว่าเราไปถ่ายคลิปก็ต้องรับผิดชอบนั้นเพื่อนก็ส่วนคลิปนี้นะผม สงสัยกันไหมเอ่ยในรังเป็นอะไรก็คือท่อไอเสียของดีมเชงนั่นเองกันเพื่อนเออเป็นท่อ ท่อท่อเชงของดีมเชงนั่นเพื่อนก็ต้องขอบคุณ ช่างแม็กนะผมช่างแม็กกันเพื่อนเดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกให้กันเพื่อนที่สนับสนุนนะผมท่อไอเสียมาครับเพื่อนให้ผมไล่ดีมเชงเพื่อเอาไปแข่งสนามกมสิบแปดนะผมรุ่นห้าสามมิลยูทูบเบอร์นั่นเพื่อนก็แกส่งมาให้ผมไล่สองใบนั่นเพื่อนเป็นสอง step นะผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่างานจะสวยจะเนี้ยบขนาดไหนนั่นเพื่อนก็วันนี้เป็นสีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเพื่อนเป็นสองใบนะผมก็เอาจริงๆผมไม่ก็ยังไม่รู้เลยเพื่อนว่าในกล่องมันจะเป็นท่อไหมอันนี้ผมยังไม่ได้แกะเลยแต่ผมไม่ได้สั่งพัสดุอะไรก็น่าจะเป็นท่อนั่นแหละกันเพื่อนมาเดี๋ยวกัน
เอออะไรครับ
แท้เดม โอ้ห่อมาอย่างดีเลยกันเพื่อน นี่ แกส่งมาให้ผมไล่สองใบนั้นเพื่อนมันเป็นสอง step นะผมคอน่าจะไม่เหมือนกันกันเพื่อนคอน่าจะไม่เหมือนกันนะผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากันเพื่อนว่างานจะสวยจะเนี้ยบขนาดไหนนะผม นี่เป็นสีน้ำเงินด้วยเป็นไง คือใบหนึ่งจะเป็นสีน้ำเงินอีกใบจะเป็นสีดำนั่นเพื่อนอันเนี้ยคือ
นี่นี่ไม่ดีใช่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคนั้นเพื่อนมาเดี๋ยวเรามาดูคอกันก่อนนะผมดูเป็ดโดยเชื่อมกันเพื่อน ดูดิ ไม่มากนะผมเออราคาใบละแค่สองพันกว่าเองนั้นเพื่อนใบละแค่สองพันกว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซเฟซบุ๊กแกไว้นั้นเพื่อนตั้งแม็กนะผมเออก็ท่อเพื่อนๆนะเบลนนี้อาจจะไม่คุ้นหูสักเท่าไหร่นะผม นี่ ไม่ใช่สีกระป๋องนั้นเพื่อนเออไม่ใช่สีกระป๋องนะผมอันนี้เป็นไส้
โอ้ยน้องเย็บ
ไส้เป๊ป เป็นไส้แป๊บว่ะเสียงอ่ะส่วนเสียงอ่ะเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้านะเพื่อนเดี๋ยวน่าจะเป็นคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะยกเครื่องดรีมเชงขึ้นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มาติดเครื่องให้เพื่อนฟังกันแต่ ถ้าเอาเป็นการไล่อ่ะจริงๆแล้วผมจะไล่เป็นกล่องเดิมนั้นเพื่อนผมจะไล่เป็นกล่องเดิมซึ่งถ้าหากไล่เป็นกล่องเดิมอ่ะเครื่องมันจะเป็นอีกหนึ่งลูกนั้นเพื่อนเครื่องตัวนี้จะเป็นกล่อง remap แต่เครื่องที่ผมจะเอาไปแข่งจริงๆอ่ะมันจะเป็นเครื่องเวฟร้อยสิบไอของเฟซผมนะผมร้อยสิบไอตัวเก่าอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเบิกชุดไฟอะไรใหม่นะผมเพราะว่าตัวนี้มันเป็นชุดไฟเป็นเครื่องของร้อยสิบไอ แอล อี ดี นั่นเพื่อนซึ่งกติกาที่พี่โกนิวเขาบอกอ่ะมันจะต้องชุดไฟตรงรุ่นนั้นเพื่อนจะเป็นชุดไฟตรงรุ่นทุกอย่างนะผมเออถ้าเป็นดีมก็ต้องต้องเป็นชุดไฟดีมทั้งหมดนะผมไม่มีการดัดแปลงอะไรมานั้นเพื่อน ผมบอกเลยนั้นเพื่อนเดี๋ยวค่อยขึ้น intro สวยๆให้นะผมสวยมากกันเพื่อนงานโหโคตรดีอะราคาแค่สองพันกว่านั้นเพื่อนก็ใครสนใจกันเพื่อนนะทักเฟซเข้าไปตามผมได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นท่อ ร้อยยี่สิบห้าหรือเวฟร้อยสิบไอนะผมเออมีหมดกันเพื่อนราคาเริ่มต้นแค่สองพันกว่าเองก็สเต็ปใหญ่สุดก็ผมว่าน่าจะไม่เกินสามพันนะเขามีสองพัน สองพันถึงสองพันแปดนั่นเพื่อนรู้สึกอะสองพันถึงสองพันแปดนะผมอันนี้ก็ไม่ใช่สีกระป๋องนั่นเพื่อนเป็นสี power coat นะผมเออไม่ใช่ฮาสีกระป๋องพ่นแบบเหมือนเด็กนะผมเออส่วน จุกกันเพื่อนอันนี้เขามีแยกขายด้วยนะผมใครสนใจจุกกันเพื่อนเออไม่ต้องไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยกันเพื่อนที่เฟซพี่คนนี้เลยนะผมเออช่างแม็กนะผม โอเคนะเพื่อนเดี๋ยวมาดูอีกใบหนึ่งนะผมอันนี้จะเป็นสีดำกันเพื่อน ใบนี้จะเป็นสีน้ำเงินเป็นคนละสูตรกันเป็นคนละคนละสูตรกันนะเพื่อน นี่กันเพื่อน
สวยจัง
บอกเลยนะผมคือในรูปอะสีอาจจะไม่เท่าไหร่นะตากล้องมาเป็นดูใกล้ๆหน่อย คือในกล้องอะสีอาจจะไม่เท่าไหร่กันเพื่อนแต่ของจริงนี่ผมบอกเลยว่าโคตรเวลนะผมมันเป็นสี power coat นั่นเพื่อนมันไม่ใช่สีกระป๋องนะผมเรียกได้ว่าเวลมากกันเพื่อนก็เดี๋ยวคลิปหน้านะผมเดี๋ยวจะไปทดสอบเสียงให้ดูกันเพื่อนอันนี้คอผมรู้สึกว่าคอน่าจะใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวลองสวมดู นี่ อันนี้จะเป็นคอของตัวสีน้ำเงินนั่นเพื่อน นี่ผมว่าแล้วนะผม มาดูดิ หลวมไปเลยนั่นเพื่อน ก็อย่างที่ผมบอกกันเพื่อนนะว่าว่าเขาส่งมาให้ผมไล่นั่นเพื่อนมันเป็นสองสูตรสอง step นะผม แต่อันนี้รู้สึกว่าก็ เป็นไส้แป๊บเหมือนกันกันเพื่อนเป็นไส้แป๊บเหมือนกันนะผม เป็นไส้แป๊บเหมือนกันทั้งสองใบกันเพื่อน ก็ก็ใครสนใจกันเพื่อนทักเฟซเข้าไปเลยนะผมเดี๋ยวผมขึ้นเฟซแกให้กันเพื่อนเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ใต้คอมเมนต์ไว้ด้วยนะผมก็ใบละแค่ประมาณ ผมจำราคาไม่ได้เลยว่ะเพื่อนแต่อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันแปดร้อย นะผมแล้วแต่ step กันเพื่อนไม่ว่าจะเป็นของเวฟหนึ่งสองห้าแล้วก็เวฟร้อยสิบไอนะผมเป็นแกทำสี power coat ทั้งหมดนั้นเพื่อนราคานี้เออสีเป็นสี power coat ทั้งหมดนะผมเรียกได้ว่างานดีมากกันเพื่อนเดี๋ยวมาส่องปลายดิ นี่
ดูขึ้นไปนะ เดี๋ยวนะ
เรียกได้ว่าปลายโคตรเวลแล้วแล้วมาดูคอกันเพื่อนนี่ การเชื่อมคอนะผม เรียกได้ว่าเป๊ะมากกันเพื่อนดูดิเป็นเกล็ดโคตรสวยเลยนะผมเออสวยมากกันเพื่อนเรียกได้ว่าคุ้มราคาแต่เพื่อนๆอาจจะอยากฟังเสียงอะไรนะผมว่าเสียงท่อใบนี้จะเป็นยังไงนั้นเพื่อนก็ผมบอกก่อนนั้นเพื่อนถ้าหากใครจะซื้อแคปหน้าจอไปเลยนะผมที่ผมบอกกันเพื่อนเออถ้าใครจะซื้อนะผมแคปหน้าจอไปบอกพี่เขาเลยนะเพื่อนว่ามาจากผมนะผมลดไปเลยกันเพื่อน สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมลดไป สิบเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยกันเพื่อนเออก็ใครสนสนใจงานท่อสวยๆแบบนี้ก็ทักพี่พี่เขาเข้าไปได้เลยนะผมไม่ว่าจะเป็นจุกยาวจุกสั้นมีให้เพื่อนเลือกกันมากมายนะผมเออแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะได้อะเอออยากจะได้พี่เขาทำให้ได้หมดนั้นเพื่อนโอเคนะเพื่อนก็ ต้องขอขอบคุณช่างแม็กอีกครั้งนะผมที่สนับสนุนท่อเจ้าดีมโซครับของเรานะผมเออเพื่อใช้ในการแข่งขันกันเพื่อนท่อสูตรแม็ก ใช้เฉพาะสนามแข่งเท่านั้นนะเพื่อนก็ใครสนใจเนี่ยผมทักเฟซช่างแม็กไปได้เลยเรียกได้ว่าแค่เพื่อนบอก step ไปเนี่ยผมว่ารถลูกอะไรกันเพื่อนเรียกได้ว่าช่างก็พร้อมที่จะจัดการให้ทั้งหมดดูของผมกันเพื่อนมาดูกันเพื่อนนี่ เรียกได้ว่าเอาไม้ไล่ครบอ่ะนี่คอสองคอกันเพื่อนแล้วก็ตัวต่ออีกสองตัวนะผมเออเรียกได้ว่า อันนี้หนึ่งจุดหนึ่งอันนี้หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ เรียกได้ว่าจัดมาให้ครบอ่ะให้ผมไล่ดีมเชงนะผมก็ต้องขอขอบคุณมากเลยกันเพื่อนขอขอไม่ใช่ขอขอบคุณเพื่อนๆดิขอบคุณช่างมากนะผมก็ใครสนใจนะเพื่อนอย่าลืมนะผมทักเข้าไปได้เลยอย่าลืมแคปหน้าจอ ผมไปด้วยกันเพื่อนมาจากผมลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ กันเพื่อนงานสวยๆแบบนี้นะผมต้องช่างแม็กเลยกันเพื่อนเดี๋ยวท่อเสียงเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาติดเครื่องให้ฟังกันนะเพื่อนว่าเสียงจะดุขนาดไหนแล้ววิ่งดีไหมนะผมแต่จะไม่ไล่ไม่ไล่ไม่จับจีอะไรก่อนนะเพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไล่จะจับจีก็เป็นเครื่องกล่องเดิมเป็นเครื่องอีกอีกลูกกันเพื่อนเครื่องลูกลูกที่ผมจะไป
ไอ้นู่นอันเจ
test ให้ดูก็เป็นเครื่องของกล่อง remap นะผมก็ไปวิ่งไป test เสียงไปดูทรงกันก่อนนะผมว่าเสียงจะเป็นยังไงแล้ววิ่งดีขนาดไหนนะผมเออสำหรับท่อช่างแม็กนะผมก็ฝากไว้ด้วยกันเพื่อนสำหรับท่อสูตรช่างแม็กนะผมใครสนใจกันเพื่อนทักไปได้เลยนะผมเออมาจากผมสิบลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็ต้องขอขอบคุณช่างแม็กอีกครั้งอ่ะเออคลิปนี้เรียกได้ว่าขอบคุณช่างแม็ก มาทั้งคลิปเลยนะผมเรียกได้ว่าเราไม่ขออวยเยอะนะผมเดี๋ยวไปดูเสียงไปดูตอนวิ่งกันดีกว่าว่ามันจะสุดขนาดไหนนะผมก็สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนกันเพื่อนขอบคุณครับแล้วก็